ตั้งแต่ได้รางวัลสวรรค์ไปมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆ
ค่ะก็ มีความรู้สึก ดีค่ะ เปลี่ยนแล้วก็แตกต่างจากเดิมมาก แล้วก็มีความสุข ในชีวิตมากขึ้นค่ะ รู้สึกว่าชีวิตเรา มีคุณค่ามากขึ้นนะคะ ด้วยด้วยสิ่งที่ได้มาก็ทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์นะคะ เติมเต็มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้จ่ายใช้เงินอย่างอย่าง อย่างอย่างมีคุณค่าแล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้ในทางที่แบบไม่มีประโยชน์นะคะ จำใช้ในสิ่งที่จำเป็นกับ กับกับครอบครัว กับ กับแม่กับพี่กับน้องแค่นี้ค่ะในสิ่งที่จำเป็นค่ะ
ค่ะ อาจารย์แนะนำให้ทำอะไรบ้างแล้วไปทำอะไรบ้างคะ
อาจารย์ แนะนำอย่างไร <laughs> คือ ต้องต้องไปใช้อ่าอ่าหนี้ที่เราก่อขึ้นเนาะให้
ใช่
ให้หมดไปเลยค่ะ ให้เป็นศูนย์ แล้วเราก็
ตอนนี้เป็นศูนย์หรือยัง
เป็นศูนย์แล้วค่ะสบายแล้วก็
เยี่ยมมาก
ทำงานก็ได้รับเงินเดือนก็ใช้เงินเดือนนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ ให้ ทำบุญค่ะดูแลคุณแม่ แล้วก็ทำบุญหาบุพการีของเราเนี่ยค่ะ ก็ดูแลคุณแม่แล้วก็ดูแลลูก ไปเที่ยวมีความสุขกับชีวิตค่ะ
แล้วแล้วแล้วเงินที่เหลืออาจารย์แนะนำยังไงบ้างคะ
ก็ อ่าให้ ซื้อสลากค่ะ เก็บไว้ค่ะ แล้วก็แบ่งไว้ใช้ในส่วนที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ ค่ะ
คือเราเหมือนเราได้ชีวิตใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
จริงๆมันก็เป็นอย่างนั้น เพราะเพราะทุกคนมาหาอาจารย์ ไม่ใช่ไม่มีใครมีความสุขหรอก
ค่ะ
บางคนอาจจะเต็มล้นเหมือนที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ แต่เขายังไม่พบหนทางในชีวิต
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นมันน่ากลัวมากกว่าคนที่แบบต้องการตัวช่วย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเขาลงทุนเงินหลักสิบล้านหรือร้อยล้านที่เขามีแบบเป็นเงินเย็นนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เงินไปกู้ไปยืม ถ้าลงทุนผิด เกดคิดว่า มันก็หมวยมรณาเช่นกัน ซึ่งบางทีหรือบางอย่างหรือเกือบจะทุกอย่างที่เข้าพบอาจารย์นะคะ คุณไม่ได้เฉพาะลายมืออย่างเดียว คุณได้ สิ่งที่มันมากกว่าลายมืออีก นะคะ แล้วมันปลดล็อกเรื่องบางเรื่องที่เขาปลดไม่ได้ แล้วเขาไม่รู้จะไปไว้ใจใคร เพราะมันเป็นเงิน ทั้งหมดของตระกูลบางบางทีร้อยล้านพันล้าน ซึ่งก็ไม่รู้จะไปลงทุนอะไร
ค่ะ
ซึ่งพักหลังๆมานี้จะเป็น เป็นมือแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่อาจารย์หนักใจไหม หนักใจมาก เพราะเหมือนเรารับภาระ ของเขาทั้งหมดน่ะ ซึ่งอาจารย์ถามว่าแฟร์กับชีวิตอาจารย์ไหมไม่แฟร์นะ ถ้าพูดถึงในมนุษย์ธรรมดา
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดอาจารย์แนะนำผิดไปปุ๊บเนี่ย อาจารย์ก็ซวยแล้วก็ซวยเยอะด้วย เพราะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับชีวิตเขาชีวิตเดียวนะคะ เกี่ยวกับหลายๆอย่างอาจารย์ก็เลยต้อง ต้อง ต้องเลือก แล้วเย็นนี้จะ จะไลฟ์ว่าทำไมต้องเลือกนะคะ ก็จะได้มีคำเฉลย เพราะ เพจอาจารย์มีคนติดตามเกือบ สี่พัน แล้วคนติดตามก็ ไม่แสดงตัวก็อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นหลายหมื่น นะคะ ก็มันเป็นเรื่องหน้าที่อาจารย์ อาจารย์ถึงบอกว่าหน้าที่บางทีเราต้องทำไม่ชอบเจ็บปวดหรืออะไรต้องทำเหมือนเหมือนเกต จะต้องทำงาน คือบางอย่างไม่อยากไปแต่มันไม่ได้ เราคิดซะว่าเรา แสดงละครบทหนึ่งแต่ให้มันเนียนแต่อย่าลืมว่างานเขาให้เงินเดือนเรานะ เงินมากเงินน้อยมีพระคุณกับเราหมด กตัญญูรู้คุณสำคัญที่สุดนะคะ คือที่อยากจะให้อัดคลิปนี้เพราะว่าจะได้เป็นวิทยาทาน ให้หลายๆคน ซึ่งต้องมาฟังจากปากคนที่ สามสิบ ล้านน่ะเนาะ แต่จริงๆเราได้จริงๆ สิบสอง ล้าน แต่ที่เหลือก็คือเราแบ่งนะคะ แต่ได้จากมือเรา เราเป็นคนหยิบ นะคะ มีที่มาที่ไป ก็ อืม อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่แบบอยากได้โชคใหญ่หรือโชคด่วนหรืออะไรยังไงไหม เป็นข้อคิด
อืม
<laughs> คือตอนนี้มาเยอะมากเลย ต้อง ต้องให้คนที่เขาได้จริงๆอ่ะ เขาพูด
<chuckles> มันก็พูดยากนะคะมันเป็นเรื่องของ
อืม
ความโชคดีเป็นเรื่องของโชคนะคะ แต่ว่าด้วยตอนนั้นก็เป็นคนที่โชคไม่ดีเหมือนกันนะ <chuckles> ที่มาเจออาจารย์นี่อาจารย์ก็บอกว่ามันลำบาก ลำบากมากเหมือนกันตอนที่เจออาจารย์ตอนแรก แต่ว่า ก็คงด้วยเป็นบุญนะคะที่ได้มา <chuckles> เจออาจารย์แล้วก็ ทำในสิ่งที่อาจารย์แนะนำไป ค่ะ
คือน้องเกรซนี้เขาทำทุกอย่างนะคะ ทำทุกอย่างจริงๆ แล้วเขาไม่มีข้อสงสัย เขาทำทุกอย่างแล้วเขาก็ได้สิ่งที่ตั้งใจ คือบุญบารมีเดิมก็เยอะอยู่แต่ว่าเป็นดวงที่ตกแบบตกแบบ ถ้าไม่ผ่าน สามสี่ เดือนนี้เกรซก็ ล้มละลายแล้ว
ใช่
ครอบครัวเนาะ
ลำบาก
มัน มันสำคัญ
ค่ะ
อาจารย์ถึงบอกว่าหลายคนเข้ามา ถ้าคุณมาด้วยความอยากได้แต่คุณไม่ให้ เหมือนเนาะ จุดๆๆ ก็ไม่ได้จริงๆ ถึงคุณจะไปยืมเงินคนอื่นมา แต่ว่าคุณตบัดสัตย์ อาจารย์พูดเลยนะ ตบัดสัตย์แล้วไม่ได้รักษาคำพูด
ค่ะ
คุณอาจจะพูดคำนึงกับอาจารย์ แต่ว่าอย่าลืมว่าห้องนี้มีหลายกายทิพย์ นะคะ แล้วคุณกลับไปแล้วคุณพิ้ว คุณคิดหรือว่าท่านไม่ทราบ
ค่ะ
<laughs> เรื่องตั้งจิตแล้วก็เรื่องคำพูดสำคัญที่สุดค่ะ เพราะคำพูดมันจะรักษาเรา ถ้าคุณรักษามัน ถ้าคุณไม่รักษามัน มันก็ไม่รักษาเรา เช่นเช่นที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วมันก็ย้อนเวลาไม่ได้ เนาะ ก็ขอบคุณในวิทยาทานครั้งนี้นะคะ น้องเกดก็จะมาแชร์เรื่อยๆนะคะ เพราะบุญก็ต้องสร้างเรื่อยๆ นี่คือการสร้างบารมีที่ได้เยอะมาก เพราะใครมาฟังคลิปนี้นะคะ เขาอาจจะได้อะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้ แต่ทุกคนได้แล้วทุกคนก็จ้องอยากจะฟังจากปากเจ้าของที่หยิบ 30 ล้านได้จริงๆนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ